ผู้บริหารเองก็ต้องขอขอบคุณผู้ถือหุ้นทุกคนนะครับที่ได้ได้ความกรุณาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวบางจากมานะครับเราผู้บริหารทุกคนก็พร้อมที่จะ ทำดีที่สุดนะครับเพื่อให้หุ้นบางจากเราเนี่ยนะครับมีความก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ขอให้ท่านผู้ทุกคนทุกคนนะครับก็ ความดีต่างๆที่ท่านได้ทำมาก็คงจะ ประสบ นะฮะ ผลดีต่อท่านนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ที่สมบูรณ์เหมือนกับหุ้นของบางจากที่จะมีความสมบูรณ์ไปเรื่อยๆครับ